Techsauce, sparking innovative thoughts.
ธุรกิจค้าปลีกหรือว่า Retail เป็นธุรกิจที่ถูก disrupt อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ยิ่งช่วงหลังมานี้พวกเราก็มักจะได้ยินคำว่า Retail 4.0 Retail 5.0 แต่มันคืออะไรกันแน่ครับ ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร และธุรกิจค้าปลีกจะทำควบคู่ไปกับการสร้างความยั่งยืนจะต้องทำยังไง เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องนี้กับทาง Fujitsu บริษัทที่เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจค้าปลีก กับคุณ Khong Sheau Yan Head of Consumer Experience Portfolio จาก Fujitsu APAC กันครับ สวัสดีครับคุณคอง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มีโอกาสมาคุยกับบริษัทที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของธุรกิจค้าปลีกหลากหลายแบรนด์เลย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า
ค่ะ
ปัจจุบันเราอยู่ในยุคไหน
ค่ะ
ของ retail อะครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่ใน Retail 4.0 กำลังเข้าสู่ 5.0 อยู่ค่ะ
อยู่ในยุคที่จะเข้าสู่ Retail 5.0
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าขยายต่อคำว่า Retail 5.0
ค่ะ ค่ะ
มันคืออะไรครับ แล้วมันมีความสำคัญยังไง
ค่ะ
มีสิ่งอะไรที่คนทั่วไปจะต้องรู้ไหมครับ
ค่ะ อาจจะเริ่มที่ 4.0 ก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
ก็คือ 4.0 ก็จะมีเรื่องของที่เป็น multi channel management
ครับ
นะคะ แล้วก็หรือว่าบางที่อาจจะเรียกเป็น omni channel management
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหม่อะไรเลย เพราะว่าจริงๆอยู่ในยุคนี้อาจจะ10 กว่า 20 ปีแล้ว ที่เป็น Retail 3.0 ถ้าจะย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งตั้งแต่ที่เป็น Amazon เกิดขึ้นใช่ไหมคะ 1995 ซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นมาก็จะมี
อ่า ครับ อืม
e-commerce แล้วก็จะอยู่ด้วยกันกับ physical store สำหรับบางธุรกิจ
อืม
e-commerce ที่เป็นออนไลน์แล้วก็ที่เป็น
ครับ
physical store ที่เป็นออฟไลน์ค่ะ
อืม
บางครั้งระบบอาจจะเป็นคนละระบบกันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกัน
อื มอาจจะไม่ได้เชื่อมโยงกัน
ใช่ค่ะ ไม่ได้เชื่อมโยงกัน
ครับ
ก็จะทำให้ consumer experience เนี่ยที่อยู่ที่
อืม
2 แพลตฟอร์มเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ
นะคะ แตกต่างกันบางทีอาจจะโปรโมชั่นอาจจะไม่เหมือนกันบ้าง
อา
แล้วก็บางทีซื้อของที่ออนไลน์อาจจะเห็นว่าไม่มีสต็อก แต่จริงๆที่ physical store อาจจะมีสต็อกเยอะมากเลยอะไรเงี้ยก็เป็นได้
อ๋อมันอาจจะไม่ได้ออนไลน์แบบ real time
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
จริงๆ คือหลาย ๆ ธุรกิจเขาก็เริ่มที่จะปรับตรงนี้ให้เป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน ทำไมถึงต้องพูดถึง Retail 4.0 เนื่องด้วยว่านี้เป็นพื้นฐานที่ควรจะต้องสร้างมาเพื่อจะเข้าสู่
อืม
5.0
พอ 5.0
ค่ะ
มันพัฒนาอะไรขึ้นบ้างครับ
5.0 เนี่ยค่ะ เขาจะเน้นเรื่องของ frictionless consumer experience frictionless ตรงนี้ค่ะ ก็จะหมายความว่าเป็น barrier หรือว่าเป็นอุปสรรคตอนเราซื้อของหรือว่าตอนเราช้อปปิ้งอาจจะเป็นหลายอย่างได้
อืม อืม
อย่างเช่นคิวที่ยาวมาก เราจะต้องรอคิวนานมาก
อืม
หรือว่าเราไปซื้อของอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงว่ามีสต็อก เราอยากจะซื้อของชิ้นนี้แต่ว่าออนไลน์ไม่มีสต็อกแล้ว
ครับ
ทั้งที่ว่าจริงๆใน physical store อาจจะมีสต็อกอยู่เยอะ
อืม
friction หรือว่าที่เป็น barrier เหล่านี้จริงๆ คือสามารถที่จะทำเป็น frictionless ได้ ถ้าเกิดเรามีแพลตฟอร์มที่ดี จะมีเรื่องของ personalization ด้วยนะคะ ซึ่ง personalization ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่อยู่ใน retail 5.0 เราก็ทราบว่าคือใน retail จริงๆ ในทุกๆ ธุรกิจตอนนี้คือ Data ก็จะเยอะขึ้นทุกวัน
อืม
โดยเฉพาะอยู่ใน
อืม
retail นะคะเราก็จะมี
อืม
consumer มีข้อมูลของการซื้อของของ consumer มีข้อมูลที่เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม
พวกเหล่านี้ด้วย
อืม
ตรงนี้เนี่ยจริงๆ personalization มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหม่มาก เพราะว่าที่ผ่านมา marketing ของ retailer เขาก็จะมีใช้ข้อมูลพวกเหล่านี้เพื่อจะทำ segmentation
อืม
พอทำ segmentation เสร็จเขาก็จะยิง promotion ให้ segment ต่างๆ
อืม
ใช่ไหมคะ
ให้ตรงจุดเลย
ใช่ค่ะ ให้ตรงเป้าหมาย
อืม
ที่ว่าเขาจะส่งข้อมูลนี้ให้คุณแม่ที่มีลูกอ่อนอะไรอย่างนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม
แต่บางครั้งเนี่ยคือจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆ
อืม
นะคะ แต่ว่า Retail 5.0 เขาจะพูดถึงเรื่องของ Hyper Personalization
เป็นยังไงครับ
Hyper Personalization ก็จะเป็นกลุ่มเล็กลง หรือว่าก็จะเป็น individualization เลยค่ะ
อืมผมพูดแบบนี้ได้ไหมครับว่ามันสามารถเจาะได้ตรงจุดกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
เป็น ค่ะ มากยิ่งขึ้น บางทีอาจจะเป็นคนคนนั้นเลยก็ได้
ครับ อาอย่างที่คุณคองยกตัวอย่างว่าที่ผ่านมาเรามีการเก็บข้อมูลสมมุติว่ามีคุณแม่ที่มักจะซื้อของเกี่ยวกับเด็กเล็กอยู่เสมอ
ค่ะ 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 ค่ะ
เมื่อเรามีข้อมูลตรงนี้แล้วเราสามารถนำมาวิเคราะห์และทำเป็นโพรโมชันเกี่ยวกับของเด็กเล็กเพื่อที่เขาจะได้กลับมาซื้อซ้ำกับเราได้
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เราใช้เครื่องมือในการช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าคุณแม่ท่านนั้นเขาก็อาจจะมี
อืม
preference ที่ไม่เหมือนกันระหว่างคุณแม่คนที่
อืม
1 กับคุณแม่คนที่ 2
อื ม
ค่ะ คุณแม่คนที่ 1 อาจจะให้ preference มากขึ้นสำหรับสิ่งที่เป็นออร์แกนิกก็ได้
อา
คนที่ 2 อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อา
ค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าออร์แกนิกแพงไปไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
ซึ่งพวกเหล่านี้มันก็จะเป็นปลีกย่อยที่เราสามารถที่จะเก็บข้อมูลพวกเหล่านั้นได้
อืม
ก็จะสามารถที่จะทำ personalization มากขึ้น
อืม
hyper personalization ก็บางครั้งบางท่านอาจจะใช้คำว่า individualization ก็คือเป็นคนๆไปเลยก็ได้
อืม อืม
แล้วก็สมมติว่าคุณแม่ท่านที่ 1 กับท่านที่ 2 ไปซื้อของพร้อมกันเขาอาจจะมี promotion ที่ไม่เหมือนกันเลย
อา
ตอนเข้าร้าน
ครับ
อย่างนั้นนะคะแล้วก็
อืม
hyper personalization บางที่ก็อาจจะเป็นที่ real time เลยก็ได้
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาสมมติว่าเราจะได้ voucher มา เราจะได้ voucher แล้วแล้วค่อยไปซื้อของอีก 2 อาทิตย์หรือว่าเราซื้อของไปแล้วเขาเอาไปวิเคราะห์
ครับ
เอาข้อมูลไปวิเคราะห์
อืม
แล้วค่อยส่ง voucher มาหลังจาก 2 อาทิตย์
เออ อืม
แต่ hyper personalization ก็จะเน้นที่ว่าเป็นเจาะจงคนมากขึ้นเป็น individual มากขึ้นแล้วก็อาจจะเป็น
ครับ อืม
real time เลยก็ได้
อืม real time นี่หมายถึงว่าบางทีเขาอาจจะไปอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านั้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วทราบแล้วว่าเราอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
ยิงโพรโมชันทันที
ทันทีเลยแล้วเราก็ใช้โปรโมชั่นทันทีเลย
อา ครับทุกวันเนี้ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะธุรกิจด้านไหนก็ตามครับคนจะพูดเรื่องของ
ค่ะ
sustainability
ค่ะ
เพื่อความยั่งยืนมาโดยตลอดเนี่ย
ค่ะค่ะ
ในแง่มุมของธุรกิจค้าปลีก
ค่ะ
เราสามารถทำควบคู่ไปกับการสร้างความยั่งยืนได้ไหมครับ
เชื่อว่าทาง retailer ส่วนใหญ่เขาก็จะมีหลาย ๆ initiative ที่ทำอยู่
อืม
ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี อย่างเช่นไม่ได้ใช้ถุงพลาสติกบ้างหรือว่าใช้
อืม
paper bag มากขึ้น หรือว่าอาจจะซื้อของที่แบบenvironment friendly มากขึ้นเอามาขายอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ในแง่ของเทคโนโลยีนะคะ ที่ฟูจิตสึสามารถจะช่วยลูกค้าได้ก็คืออาจจะมีสองสามเรื่องนะคะหนึ่งคือเราสามารถที่จะใส่เซ็นเซอร์ไว้ที่หน้าร้าน เพื่อจะจับเรื่องของ environmental factors อย่างเช่นที่เป็น energy ใส่ energy consumption เท่าไหร่
ครับ
นะคะแล้วก็เอามา visualize ที่ dashboard ให้ดูแต่ละส่วนของธุรกิจเนี่ยใช้ energy ไปเท่าไหร่
อา
แล้วเรามาวิเคราะห์เพื่อให้ ทาง retailer สามารถที่จะเอาไปทำ optimization มากขึ้นเพื่อจะลดค่าไฟหรืออะไรต่างๆด้วยนะคะ
ครับ อ๋อ คือเราคำนึงถึงไปยันค่าไฟที่ใช้
ใช่ค่ะ
ในศูนย์ของเราด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อ้อ
อาจจะไม่ใช่ค่าน้ำค่าไฟอย่างเดียวก็จะมีfactor อื่น อย่างเช่น ถ้าเราจับเรื่องของ Data ของน้ำได้หรือว่าเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ได้
อืม อืม
ที่อยู่ในร้านหรือว่าอยู่ใน shopping mall อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราสามารถทำได้เหมือนกัน
เราพูดถึงเรื่องของ sustainability ความยั่งยืนแต่ผมได้ยินมาว่า
ค่ะ
Fujitsu มี Fujitsu Uvance คืออะไรครับ
ค่ะ Fujitsu Uvance เป็น branding ใหม่ของ Fujitsu นะคะ
อืม
ซึ่ง Uvance มาจากคำว่า Universal Advance ค่ะ ความหมายก็คือว่าเรา move forward
อืม
กับทางลูกค้าโดยใช้เทคโนโลยีแล้วก็ innovation ของ Fujitsu ค่ะ เพื่อจะ solve ปัญหาของทางด้านธุรกิจ แล้วก็ทางด้าน social สำหรับลูกค้าค่ะ
อืม
แล้วก็ใน Fujitsu Uvance เนี่ยค่ะ ก็จะมี7 area ที่เป็นเราเรียกว่าเป็น 7 KFA ซึ่งเป็น Key Focus Area นะคะ แล้วก็ในนั้นก็จะมี 4 KFA ที่เป็น vertical ที่เป็น consumer experience เป็น sustainable manufacturing เป็น trusted society เป็น healthy living อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอีก 3 ที่เป็น horizontal นะคะ ที่เกี่ยวกับ business application hybrid IT แล้วก็ digital shift ซึ่ง consumer experience ที่เมื่อกี้พูดไปใน vertical ก็จะเป็น 1 KFA ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับ retail ด้วย consumer experience นี้ก็จะมีเรื่องของ sustainable experience อย่างเช่นที่เป็นการที่เราเน้นที่สร้างความสุขให้ทางผู้คน
อืม
นะคะ ก็คือเป็นการที่เราให้เขามี choice มากขึ้นนะคะในการซื้อของ อย่างเช่นที่เป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ วิธีการที่เราสามารถที่จะเอื้อใช้เทคโนโลยีเอื้อให้เขาสามารถที่จะซื้อของที่ออนไลน์ได้ แล้วก็ pick up ที่
อืม
store ได้ หรือว่าซื้อของที่
อืม
store แล้วก็ไปให้ส่งไปที่บ้านได้เลยแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างเช่นที่เป็น payment นะคะ เราอาจจะให้เขาเลือกหลาย ๆ วิธีการที่จะ จ่าย
อืม
payment ได้อะไรแบบนี้หลาย
หลากหลายช่องทาง
ๆ ช่องทางก็อย่างเช่นเขาอาจจะใช้เป็น
อืม
cashier ธรรมดาได้หรือว่าจะเป็น
อืม
mobile POS ก็ได้ เป็น self check out ก็ได้
อืม
ในประเทศที่เป็นยุโรปหรือว่าอเมริกาเขาจะเริ่มมีที่เป็น self scanning เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปมาเพื่อจะสแกนสินค้าด้วย
อืม
mobile phone ของเราเองได้ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็น sustainable
อืม
experience แล้วก็จะมีเรื่องของที่เป็น sustainable enterprise ที่ว่าเราช่วยหลังบ้านให้ยั่งยืนเรื่องของ profit เรื่องของ revenue ต่างๆ แล้วก็ในของที่เป็น sustainable enterprise ก็จะมีอย่างเช่นที่เป็น IoT operation cockpit ที่สามารถที่จะ detect ได้หรือว่า monitor เรื่องของอย่างเช่นที่เป็น energy consumption ที่อยู่ในร้านค้าได้ด้วย เพื่อให้ทางร้านค้าสามารถที่จะ monitor ตัวเองในการใช้ energy เราก็เอาไปวิเคราะห์ แล้วก็เลือกวิธีที่จะ optimize ตรงนั้นได้ให้ไม่ใช้
อืม
energy จนมากเกินไป นะคะนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ sustainability ด้วยค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็จะมี sustainable supply chain นะคะตัวอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวกที่เป็นอย่างเช่นเป็น product traceability เราสามารถให้ลูกค้ายิงที่เป็น QR code แล้วก็สอบกลับไปได้ว่าทั้ง supply chain เนี่ยค่ะที่ไปที่มาของสินค้าชิ้นนี้เป็นยังไง อย่างเช่นที่เป็น raw material ใช้อะไรบ้าง แล้วก็การผลิตผ่านอะไรมา ใช้แรงงานถูกกฎหมายไหม แล้วก็ใช้ energy เท่าไหร่ ใช้ water เท่าไหร่ อะไรแบบนี้ค่ะ การโปร่งใสตรงนี้มันสำคัญสำหรับลูกหลานเราต่อไป
อืม
โดยเฉพาะ generation Z ตอนนี้เขาจะเริ่ม aware เรื่องของ environmental แล้วในความเป็นจริง sustainability ก็ไม่ใช่ environmental อย่างเดียว ก็จะมีเรื่องของ human right ด้วยว่าใช้แรงงานถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอะไรพวกเหล่านี้ด้วย
อืม อืม
แล้วสำหรับผู้ประกอบการก็จะมีช่องทางหนึ่งสามารถให้เขาสร้างแบรนด์ที่ดีขึ้นสำหรับ consumer ได้ แล้วก็เขาก็จะสามารถใช้ supply chain นี้เพื่อจะ plan เรื่องของ supply chain เขาได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ได้มีการพูดถึงเรื่องของการเก็บข้อมูลอย่าง Data
ค่ะ
และแน่นอนว่ามีการยิงโปรโมชั่นแบบ Real Time
ค่ะ
น่าจะมี AI เข้ามาช่วยเหลือด้วย
ใช่ค่ะ
อยากให้เล่าถึงตรงนี้หน่อยครับว่า AI Data
ค่ะ
เข้ามาช่วยเหลือใน วงการ Retail ยังไงบ้างและทำยังไงบ้าง
นอกจากที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของที่เป็น frictionless consumer experience แล้วก็ personalization ที่สามารถใช้
อืม
AI เข้ามาวิเคราะห์ จะโปรโมทอะไรให้อาจจะไม่ใช่ segment ที่ใหญ่ละอาจจะ segment เล็กลงหรือว่าเป็น
อืม
individual เลยด้วยซ้ำก็นอกเหนือจากนั้นก็คือเทรนด์อีกอันหนึ่งของ
อืม
Retail 5.0 ก็จะอยู่ที่ loss prevention ด้วยค่ะ
อืม
loss prevention ตรงนี้คือหมายความว่าเราสามารถใช้ AI เพื่อจะวิเคราะห์มีทุจริตเกิดขึ้นหรือเปล่าในบริษัท
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทุจริตของทางด้านที่เป็น cashier ก็คือเป็น employee ตัวเอง
อืม
หรือว่าที่เป็นทางลูกค้า
ครับ อาก็คือเพราะว่าทุกวันเนี้ยจะมีแคชเชียร์ที่คอยเก็บเงิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดเงินลูกค้าบางทีไม่รู้ว่าเงินนั้นตรงไปตรงมามีการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มุบมิบไว้หรือเปล่าหรือว่าลูกค้าเองมีการสแกนบาร์โคด
ใช่ ใช่ใช่
ตัวสินค้าครบทุกอันหรือเปล่าแล้วเราเช็กยังไงครับอย่างงี้
ใช่ค่ะ ก็คือว่าถ้าเกิดเป็น cashier ตรงนี้ค่ะ เราก็จะมี มาตรการก็คือเป็น data analytics
อืม
นะคะ มาเช็ครายการทุกรายการที่ถูกสแกนไป แล้วก็บางครั้งอาจจะมีการที่
อืม
void หรือว่าบางครั้งอาจจะมีการที่ cancel อะไรต่างๆ
อ้อ
ซึ่งตรงนี้ก็โดยประสบการณ์ของทาง ฟูจิตสึนะคะที่อยู่ในretail area ประมาณ 20 กว่าปี เราก็จะมีการที่จะพูดคุยกับลูกค้า แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมต่างๆ ที่ว่ามาอาจจะมีทุจริตที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่
อืม
ค่ะ ซึ่ง
คาดการณ์ล่วงหน้าได้
คาดการณ์ล่วงหน้าได้แล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าอันนี้อาจจะเป็น possible fraud ได้
อืม
เพื่อให้ทาง store manager ไป investigate อีกทีหนึ่ง
อืมเพื่อไปเช็กอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เราไม่ได้ ใช่ค่ะ ไปเช็คอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้น
ครับ อืม
บ่อยๆ แบบนี้แล้วก็เกิดขึ้นกับคนคนนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแสดงว่าก่อนหน้านี้ถ้ายังไม่ได้มีการนำ
ค่ะ
AI และ Data เข้ามาก็จะเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะไม่รู้ว่ามาจากไหน
อ้อ
อาจจะเช็คได้ยากอะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้ก็คือโดยใช้
อืม
AI แล้วก็ Data Analytics สามารถที่จะหาข้อมูลตรงนี้เหล่านี้ออกมา summary ให้เป็น dashboard อะไรเงี้ยให้ดูได้เลยค่ะ
อ้อ โอ้โฮก็สะดวกขึ้นมากเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือในแง่ของที่เป็น
อืม
prevent fraud ของทางด้านที่เป็นพนักงานตัวเอง
อืม
ถ้าเกิดเป็นของ customer เนื่องด้วยว่าตอนนี้จะมีself check out มากขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งเราบางครั้งอาจจะอยากจะ monitor อยู่เหมือนกัน ว่าทางลูกค้าเขาสแกนทุกๆ สินค้าทุกๆ ชิ้นไหมที่อยู่ใน basket หรือว่าเขาสแกนด้วย
อืม ครับ
label ที่ถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมี
อืม
AI ที่ทำไว้ที่เป็นอัลกอริทึมอะค่ะสามารถที่จะตรวจเช็คตรงนี้ได้อยู่เหมือนกันว่าพฤติกรรมของลูกค้าแบบนี้เขาจ่ายเงินแล้ว
ครับ อ้อ
หรือว่ายังไม่ได้จ่ายเงิน
ครับ
หรือว่าจ่ายเงินโดยบาร์โค้ดที่ไม่ใช่ของมันเองเลย <laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่าค่ะ
เออ Retail แถวบ้านผมครับแชร์ให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
Self Checkout เสร็จรปภเดินมาขอตรวจดูอีกรอบหนึ่งเป็นอันนี้เป็นคน <laughs> แต่จริงๆแล้วทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้องแบบนั้นแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะอันนี้ก็ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วนอกจากนี้มีในด้านอื่นๆอีกไหมครับที่เอา
ค่ะ
Data และ AI เข้าไปช่วยอย่างเงี้ยครับ
ก็จะมีหลาย ๆ ด้านอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นที่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของ staff ด้วยได้เหมือนกัน
อืม
อย่างเช่นเราก็จะมีที่เป็นเรียกว่า Vision AI for Food and Beverage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการที่ว่าเราเอาภาพวิดีโอนะคะของที่คนทำงานค่ะสมมติว่าเป็นเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อากำลังทำอาหารอยู่
กำลังทำอาหารอยู่แล้วเขาคือเขาเรียนมาต้องทำอาหารอันนี้ในกี่นาทีแต่จริง
เออ
ๆคือทำ
อ๋อ คือมันมีสูตรของเขาว่าต้องทำประมาณนี้ใส่อันนี้อันนี้อยู่
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะก็จะเป็นเหมือนการ
ครับ
monitoring ด้วยว่าอาหารชิ้นนี้ที่ทำไปคุณภาพดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที
ครับ อืมตรงตามสูตรไหม
ใช่ค่ะ
อ้อ
บางทีเราไม่สามารถที่จะ monitor staff ของตัวเองได้ตลอดเวลาซึ่งก็อาจจะใช้กล้อง
ใช่ครับ
CCTV เป็นการวิเคราะห์ด้วยเพราะกล้อง CCTV ก็ถ่ายไปเรื่อยๆแต่บางครั้งไม่สามารถที่จะเหมือนกับ
อืม
alert ขึ้นมาได้ว่ามีปัญหาตรงจุดไหนอะไรยังไงแต่
เออ ครับ
AI ก็จะสามารถจะช่วยแบบนั้นได้อยู่
อา AI ก็เข้ามาวิเคราะห์ให้แทน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะวิเคราะห์ให้แล้วก็ alert ขึ้นมาใช่ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งดูตลอดเวลา โอ้ดีมากเลยครับมันก็อาจจะช่วยให้คนที่ทำธุรกิจ Retail ลดต้นทุนไปได้ด้วยเพราะไม่ต้องสต็อกเกิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้อง stock เกินแล้วก็ให้
อา
accurate มากขึ้นแล้วก็จะมีเรื่องของที่เป็น
ครับ
dynamic pricing เหมือนกันค่ะสมมติว่าตอนเราอยากจะ
อืม
clear stock เราอาจจะอยากให้ discount
อ้อ
คือบางทีเราจะให้ discount ไป 20-30%เลยคิดว่าคนเขาก็จะ มาซื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราวิเคราะห์ดีๆบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องให้ถึง
อืม
20-30% ก็ได้
อื ม
แต่ให้แค่ 10%เขาก็มาซื้อแล้ว
อ๋อ
โดยที่เราอาจจะมีอัลกอริทึมเข้าไปเพื่อจะวิเคราะห์การซื้อของหรือว่าพฤติกรรมของคนที่มาซื้อเนี่ยค่ะ
อืม
ในอดีตว่าเป็นยังไง นะคะเราก็จะ
อืม
save อีก 20% profit ให้ทางบริษัทได้
อ้อ อันนี้น่าสนใจมากๆครับแต่สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญก็คือการเก็บ
ค่ะ
Data ที่ถูกต้องด้วยเพื่อนำมาวิเคราะห์บางทีเราอาจจะไม่ต้องไปเสียกำไรจากการลดราคามากจนเกินไปถ้าเราเข้าใจลูกค้าจริงๆว่าเขาจะมาซื้อในช่วงเวลานี้อาจจะลดนิดหน่อยแต่ก็เป็นการกระตุ้นยอดขายไปได้ในตัว
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
อาโอ้โฮน่าสนใจมากคือมีส่วนช่วยเหลือมากๆเลยนะครับอืม
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนี้คุณคองมีอะไรอยากจะฝากคนที่ทำธุรกิจค้าปลีกหรือ Retail ไหมครับ
ค่ะ ฟูจิตสึเรามีเทคโนโลยีแล้วก็มี innovation เยอะนะคะที่สามารถที่จะช่วยลูกค้า
อืม
solve ปัญหาของธุรกิจแล้วก็ solve ปัญหาของโซเชียลได้นะคะทีมงานก็จะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ 20-30 ปีเลยเพื่อจะช่วยลูกค้าสามารถที่จะทำ digital transformation แล้วก็
อืม
sustainability ด้วยแล้วที่สำคัญก็คือว่า Fujitsu ค่อนข้างที่จะ aggressive ในทางด้านของที่เป็น retail นะคะเพราะปีที่แล้วเราก็ได้ซื้อบริษัทที่เป็น
อืม
GK ไปตอนนี้เราเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ partner กับ GK เนี่ยที่เป็น retail innovator อันดับหนึ่งนะคะในโลกซึ่งเรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะช่วยลูกค้าของเราที่อยู่ใน retail space นะคะ
อืม
ได้มี revenue แล้วก็ profit ที่เยอะขึ้นมากขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้ที่ได้มีโอกาสมาคุยกับคุณคองนะครับจะเห็นว่า Retail 4.0 Retail 5.0 มันมีความสำคัญยังไงในการช่วยภาคอุตสาหกรรมด้านการค้าปลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้ซื้อหรือว่าฝั่งผู้ขายนะครับนอกจากนี้ก็จะเห็นว่าเรื่องของความยั่งยืนมันไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับจากที่ได้คุยกับคุณคองมาจะเห็นว่าทุกคนหันมาให้ความสนใจมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่ อะไรที่เราจะมองข้ามได้แล้วมันเป็นอะไรที่เราต้องทำเพื่อลูกหลานเพื่ออนาคตของโลกเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
และมันอยู่ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณพี่คองมากเลยครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Techsauce, sparking innovative thoughts.